อนเนี่ยไก่มันก็จะเครียด แล้วก็บางทีอาจจะช็อกตายได้ มันเหมือนกับคนบางทีเป็นลมแดดด้วยนะถ้าตัวไหนที่มันอ้วนมากๆเนี่ย เขาเรียกว่าตับแตก ตายเลยนะครับแล้วก็มันจะมีการกินน้ำเยอะมันร้อนมันต้องกินน้ำเพื่อระบายความร้อนพอมันกินน้ำเยอะมันกินอาหารได้น้อยพอกินอาหารได้น้อยไข่ก็ออกน้อยด้วย แล้วก็ถ่ายเหลวด้วยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งหน้าร้อนเนี่ยมันไข่ลดลงอยู่แล้วแน่นอนเพราะมันกินอาหารได้น้อยบางทีฟองเล็กลงด้วย นอกจากมันจะตายแล้ว ส่วนวิธีสังเกตว่าไก่มันร้อนหรือเปล่าเนี่ยอาจจะดูว่ามันบางทีมันไปหาซุกหลบมุมอยู่เริ่มไม่ไหวแล้วมันจะไปหลบมุมหาที่เย็นๆอยู่ หรือบางทีอ่ะมันจะกางปีกออกเพื่อระบายความร้อนออกใต้ปีกมันอ่ะ หรือบางทีเนี่ยมันจะหอบอ้าปากหอบหอบคล้ายๆขวดูที่หงอนไก่เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีบางทีมันจะดูซีดลงคือมันหัวใจมันเต้นไม่ดีอ่ะสูบฉีดเลือดไปไม่ดีมันก็จะไม่ไหวเหมือนกัน วิธีการแก้ในฤดูร้อนเนี่ยเราต้องมีน้ำสะอาดไว้ให้ไก่กินอยู่สม่ำเสมอ ถ้าเปิดพัดลมได้ก็เปิดพัดลม หรือว่าถ้ามันร้อนจัดๆเนี่ยเราอาจจะวักน้ำลดตัวมันได้ มันจะรู้สึกเย็นลงนะฮะหรือว่าในโรงเรือนก็อย่าให้มันแออัดมาก ตัดฝาดหยักไย่นะครับ แล้วก็ตัวกิ่งไม้อะไรที่มันบังโรงเรือนเนี่ยให้เอาออกมาอากาศมันจะถ่ายเทนี้ก็เอาข้อมูลเรื่องของการดูแลไก่ในหน้าร้อนมาฝากกันนะครับอย่าลืมนะครับ เรื่องไก่เรื่องไข่สามารถติดตามได้ที่ช่องราชาไข่ไก่นะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยินดีครับ